สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาดูเรื่องดราม่านายกไปประชุม ยู เอ็น ที่สหรัฐอเมริกานะฮะขณะที่หมออ๋องรองประธานสภาก็จะไปดูงานรัฐสภาที่สิงคโปร์ฮะนายกใช้สามสิบล้านเช่าเหมาลำเครื่องบินฮะหมออ๋องใช้ล้านสามนะครับแต่เรื่องการดูงานเป็นเรื่องปกติฮะการไปดูงานต่างประเทศก็ปกติแต่ไปแล้วได้ประโยชน์อย่างไรบ้างอันนี้สำคัญครับ
อ่ะเอารายละเอียดงานของนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะไปที่สหรัฐอเมริกาไปแล้วนะคะไปแล้ว
ครับไปแล้วฮะ
ไปเพื่อจะไปพูดอะไรไปเจอใครทำอะไรสำคัญยังไงบ้าง
ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ยนะครับครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งแรกนายกเศรษฐาได้แสดงบทบาทต่อเวทีโลกเป็นนายกเขาเรียกว่ายังก้นอุ่นๆอยู่เลยนะครับและไปประชุมตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสี่กันยายนที่บอกไปนะฮะหัวข้อที่นายกจะไปพูดก็คือหัวข้อส่งเสริมความร่วมมือเพื่ออนาคตร่วมกันและเสริมสร้างความร่วมมือของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายฝ่ายเร่งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในอาเซียนโดยเฉพาะหัวข้อใหญ่ๆเลยนะของ ยู เอ็น นะเขากำหนดว่า เอส ดี จี นะครับช่วยแปลเป็นภาษาไทยนะภาษาอังกฤษด้วยและไทยด้วย
Sustainable Development Goals ค่ะซึ่งก็จะเน้นในส่วนของอาเซียนเพราะเราอยู่ในภูมิภาคตรงนี้นั่นเอง
ครับ ครับเพราะฉะนั้นนายกก็แถลงที่ประชุมใหญ่ ยู เอ็น นะฮะว่าภายในสิบปีตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้เข้มแข็งรัฐบาลของผมจะมีบทบาทเชิงรุกที่สร้างสรรค์บนเวทีโลกนะข้อสองประชาคมระหว่างประเทศจะสรรหาแหล่งเงินทุนจัดการช่องว่างด้านเงินทุนสำหรับ เอส ดี จี เพิ่มการลงทุนแสวงหาเงินทุนใหม่ๆรวมถึงพันธบัตรสีเขียวผ่านเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับสามสร้างความเสมอภาคในระบบการเงินระหว่างประเทศนะครับสี่ในระดับชาติไทยได้ออกพันธบัตรสีเขียวที่เรียกว่า Green Bond นะฮะสองชุดจะระดมเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อลงทุนลดก๊าซเรือนกระจกและเพื่อสังคมนะครับ และห้าบริษัทในไทยกว่าร้อยบริษัทอยู่ใน Global Compact Network Thailand ให้คำมั่นว่าจะลงทุนมูลค่า สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ในโครงการที่เกี่ยวกับ เอส ดี จี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ยาวกันเลยนะฮะและหกในปีหน้าตั้งเป้าจะออกพันธบัตรเสริมความยั่งยืนเพื่อกระตุ้นการเติบโตของตลาดพันธบัตรสีเขียวนะฮะและที่สำคัญก็คือให้ความมั่นใจกับที่ประชุม ยู เอ็น ว่าจะลดความเหลื่อมล้ำจากรุ่นสู่รุ่นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ให้คนไทยมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี แปดสิบสาม และบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี แปดสิบสาม และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์ภายในปี สองพัน หกร้อยแปด ครับผมนี่จะจบรายการแล้วยังคะเนี่ย
ยัง
พูดเรื่อง เอส ซี จี เดี๋ยวก็จะจบรายการแล้วนะครับคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกของคุณเศรษฐาที่ไปประชุม ยู เอ็น นะและมันตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายนเป็นวันเดียวและเป็นวันสุดท้ายของคุณทักษิณที่ไปประชุม ยู เอ็น และโดนบิ๊กบังรัฐประหารคุณจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ก้าวสุดท้ายของคุณทักษิณนะฮะเมื่อกี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้ขี้เกียจจำแล้วนะ
สิบเจ็ด
แต่คราวนี้เป็นก้าวแรกของคุณเศรษฐาในเวทีโลกนะครับเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาก็เอาไอเดียแบบที่คุณทักษิณเคยทำนะก็คือการเซลล์ฮะการเป็นเซลล์นะครับคุณเศรษฐาเอานโยบายเซลแมนหรือทูตการค้าเนี่ยที่คุณทักษิณเคยเริ่มไว้เนี่ยกลับมาใช้อีกนะครับกระตุ้นให้ผู้แทนทางการทูตในต่างแดนเป็นนักขายเสนอภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ดีของไทยนำสินค้าไทยไปขายในเวทีโลกกระตุ้นการส่งออกและดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเข้าประเทศนะครับนี่เดินสายคุยกับ ซี อี โอ ระดับบิ๊กๆนะฮะทั้ง Microsoft Google เจ พี Morgan BlackRock Citibank นะ Estee Lauder Tesla เพราะนั้นหน้าที่ของนายกก็บอกว่าหน้าที่ของผมคือไปขายฮะประเทศเรามีอะไรดีๆหลายอย่างไม่ต้องพูดถึงน้ำไฟครบอินเทอร์เน็ต ห้าจี จ้านะครับ
อ่ะอันนี้คือภารกิจที่ไปสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำด้วยนะคะสิ่งที่มีคนพูดถึงด้วยและแน่นอนเอาภาษีไปใช้โอ้โหไม่วายมีดราม่าพี่ทำไมเดินทางค่าเครื่องอย่างเดียวสามสิบล้านน่ะ
คนมีสิทธิ์ตั้งคำถามได้นะครับและก็ต้องดูความคุ้มค่าของนายกไปประชุม ยู เอ็น ต่อเวทีโลกด้วยนะครับนายกจะนำเงินนำทองนำการลงทุนกลับมามันคุ้มหรือเปล่าแต่คนก็ต้องตั้งคำถามได้ว่าทำไมต้องเหมาลำตั้งสามสิบล้านทำไมค่าอาหารตั้งล้านห้านะฮะเหมือนหมออ๋องที่ไปดูงานรัฐสภาสิงคโปร์อ่ะทำไมต้องเสียเงินเป็นล้านนะฮะทำไมต้องไปเสียคำถามของผมที่ตั้งไว้แต่หัวข้อคือว่าไปแล้วได้ไหมไปแล้วคุ้มไหมเหมือนที่ผมสาธยายที่นายกไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตอนแรกก็มีทางเลือกจะใช้การบินกองทัพอากาศแต่ว่าไม่พร้อมนะและเอาจริงแล้วเนี่ยกองทัพอากาศอาจจะแพงกว่าการบินไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกการบินไทยและก็ที่นั่งเนี่ยมันก็เป็นที่นั่ง business นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างนี้แหละครับ
ค่าอาหารล้านห้าไปห้าสิบคนกินอะไรกันล้านห้าพี่ติ่ง
เขาบอกเป็นอาหารมาตรฐานของการบินไทยที่เสิร์ฟผู้โดยสารปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมันก็ผ่านกระบวนการตรวจสอบให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยราคามันก็เลยสูงกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทก็ตกเฉลี่ยผู้โดยสารมื้อละ สามพัน บาทรวมก็หัวหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น บาทค่าอาหารนะครับก็อร่อยๆกันไปครับ
อร่อยอร่อยกันไปเราไม่ได้อร่อยเราไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะอีกเรื่องนึงอันนี้สำคัญมากมีคนเขาเห็นแผ่นกล้องไปแวบๆอ้าวลูกสาวนายกรัฐมนตรีมีตำแหน่งหน้าที่อะไรถึงไปด้วยกันได้
ครับ โฆษกเขาบอกนี่ฮะเขาติดตามแม่ไปฮะเพราะฉะนั้นภรรยานายกก็เป็นภรรยานายกนะฮะไปได้อยู่แล้วนะครับในประชุมระดับโลกเขาก็ไปกันลูกสาวติดตามแม่ไปโฆษกบอกว่าจ่ายเงินเองครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรเขานะฮะเขาจ่ายเงินเองแต่ผมก็ไม่รู้เขาจ่ายยังไงเพราะเขาเหมาลำไปสามสิบล้านนะไม่รู้จะไปจ่ายกันยังไงนะครับ
หมออองบ้างหมออองก็มีกำหนดเดินทางเหมือนกันโดนดราม่าเหมือนกันวันนี้แถลงด้วยค่ะ
ครับหมออ๋องล้านสาม นายกสามสิบล้านนะฮะหมออ๋องบอกวันนี้แถลงแล้วเขาเป็นแผนที่วางไว้ล่วงหน้าแล้วนะตอนนั้นมันยังไม่ชัดว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเป็นวิปเป็นอะไรเพราะนั้นก็เลยมีสสไปทั้งหมดนะคณะทั้งหมดสิบสองคนนะครับเป็นสสก้าวไกลเยอะหน่อยมีเพื่อไทยไปคนหนึ่งนะครับเขาบอกจำเป็นต้องไปสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เนี่ยประสบความสำเร็จในการบริหารงานสภาและตั้งงบประมาณขออนุมัติโครงการตามกรอบนะฮะจริงๆแล้วใช้ไม่ถึงนะครับเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยตั๋วเครื่องบินเนี่ยวางไว้ ห้าหมื่นหนึ่ง จริงๆได้แค่ สองหมื่นแปดพัน นะฮะค่าโรงแรมห้องละ หมื่นสองพัน จริงๆอยู่แค่ เก้าพัน บาทและเลี้ยงรับรองเนี่ยก็จำเป็นต้องเลี้ยงบางทีต้องเจอนักเรียนไทยในต่างประเทศก็เลี้ยงเขาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับส่วนอื่นๆแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเขาไปแล้วมันก็คุ้มค่าแล้วก็นะมีการดูงานดูการไม่มีไปเที่ยวแน่นอนเพราะว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศปลายทางที่จะไปเที่ยวอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ไปครั้งนี้แล้วได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ใช้เงินอย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามหมออ๋องได้อย่างนี้นะครับ
อ่ะอย่างที่พี่ติ๋งว่าไว้ต้นรายการอันนี้น่าสนใจมากประโยชน์สำคัญของพี่ติ๋งก็คือว่าไอการดูงานอ่ะจะยุคสมัยไหนเขาก็ไปสำคัญก็คือใช้เงินไปอ่ะได้อะไรกลับมาต่างหาก
นี่ฮะก็นายกฮะก็บอกว่าอาจจะได้เทสลามาประกอบในไทยนะฮะมีรถ อี วี ใช้ราคาไม่แพงดึงนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาก็มีการจ้างงานคนไทยก็มีรายได้ให้ ยู เอ็น นะฮะปฏิรูปและอัดฉีดเงินกระตุ้น เอส ดี จี ในไทยเนี่ยนะครับเป็นแสนล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไทยจะได้ออกพันธบัตรสีเขียวสองชุดระดมเงินได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์และบริษัทไทยร้อยกว่าบริษัทที่ติดอยู่ใน Global Compact Network เนี่ยนะฮะจะให้คำมั่นว่าจะลงทุนมูลค่า สี่หมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี ในเมืองไทยนะครับอันนี้คือได้นะครับหมออ๋องก็อาจจะได้ไปดูงานสภาสิงคโปร์แล้วเอากลับมาปฏิรูปสภาไทยนะครับให้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้อง walk out จนกระทั่งสภาล่มนะ <laughs> ทั้งสองคนนี้ใช้เงินเหมือนกันทั้งสองคนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันและสิ่งที่ทั้งสองคนนี้อยู่คนละฝ่าย นายกอยู่ฝ่ายบริหารหมออ๋องอยู่ฝ่าย สภานะฮะเพราะฉะนั้นสองคนนี้เหมือนกันในการใช้งบและสองคนนี้ก็ยังมาเหมือนกันตอนท้ายอีกคือโดนพี่ศรีสุวรรณจรรยาฟ้องทั้งคู่เหมือนกันครับ